สวัสดีครับผมนายสุวัชชัยคำบัวยงชื่อเล่นชื่ออัง สัญลักษณ์ของกลุ่มเราคือ ชื่อกลุ่มชื่อคือรักนะ เลข3สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ของกลุ่มเรา คือรักนะ
เอ้ยขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ต่อไปไลฟ์สองนะคะไลฟ์สอง
ครับพวกเราไลฟ์สองครับ รักเธอประเทศไทยครับ ไลฟ์สองรักเธอประเทศไทย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ต่อไปไลฟ์หนึ่งนะคะ สุดท้ายแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเกษรงามสมบัตินะคะ มาจากโรงเรียนเสนาคณิคมค่ะ พวกเราเป็นกลุ่มไลท์หนึ่งค่ะ ชื่อกลุ่มต้นกล้าอาเซียนนะคะ สัญลักษณ์ของพวกเราก็คือ3 4พวกเราต้นกล้าอาเซียนไลท์หนึ่งขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ